สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เอ่อขี่รถช้างเผือก ก็ ตอนนี้เราจะเดินทางไปไหนกันครับ
ก็ไปที่อมก๋อยไม่ใช่เหรอครับ
ช้างไทยพาเที่ยวในวันนี้จะพาทุกท่านเดินทางไปชมวิถีชีวิตของชนเผ่าปากากยอ หรือชนเผ่ากะเหรี่ยงที่ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินกันนั่นเองครับ
ไปแล้วไปแล้ว
การเดินทางในครั้งนี้เราใช้ระยะเวลากว่าหกชั่วโมง เพื่อเดินทางไปยังตัวอำเภออมก๋อย แต่ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศทั้งสองข้างทางเนี่ยจะทำให้คุณไม่เบื่อแน่นอนครับ อ๋อ ถึงแล้วนะครับ
เอารถอะไรมารับ
ฮะ
มันเอารถอะไรมา
ไม่รู้เหมือนกันบอกว่ารถยนต์มารับไหนบอกว่าเอารถยนต์มา <laughs> ถึงจะผิดแผนไปหน่อย แต่เราก็ต้องขับรถไปเองครับ แต่บอกเลย มันมาก จากตัวอำเภอเราก็ต้องเดินทางเข้าไปอีก สิบสาม กิโล เส้นทางก็อย่างที่เห็นแหละครับ สนุกมากเลย ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ที่หมู่บ้าน ของน้องดิน คนที่อยู่ที่นี่ก็อยู่กันแบบเรียบง่ายเลยครับ ทำการเกษตรเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ทำกินของตัวเอง บอกตรงๆเลยครับ ผมอิจฉามากครับ พอดื่มด่ำกับบรรยากาศในหมู่บ้านเสร็จ เราก็ออกเดินทางไปอย่างเส้นทางธรรมชาติ เพื่อดูความสวยงามของพื้นป่า และพักรับประทานอาหารตรงที่พักครับ นี่พริกกะเหรี่ยงนะครับ อร่อย อร่อย อร่อย
ไม่เผ็ดอ่ะ
ผมบอกตรงๆเลยครับ พริกกะเหรี่ยงเนี่ยเผ็ดมาก พอตกเย็นเราก็กลับเข้าที่พักเพื่อเตรียมทำอาหารกันครับ นี่เราจะกินกันแบบกะเหรี่ยงนะครับผม การทานข้าวแบบกะเหรี่ยงนี่แหละครับ ที่ทำให้ผมประทับใจมากเลย เพราะมันไม่ใช่แค่การกินข้าว แต่มันแฝงไปด้วย ความอบอุ่นและเป็นกันเองทำให้คนต่างถิ่นอย่างผมสุขใจอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลยครับ การที่ผมใช้ชีวิตที่นี่เกือบสัปดาห์ทำให้ผมเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะเสน่ห์ของคนที่นี่ คือวิถีชีวิตที่เรียบง่าย มีน้ำใจ และสามัคคีทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากเงินทอง แต่คือการที่เราเห็นคุณค่าของสิ่งรอบข้าง เมื่อเรายังมีลมหายใจ ขอแค่ได้อยู่กับคนที่เรารัก ก็เพียงพอแล้วสำหรับพวกเขาเหล่านี้ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณโครงการสิงห์สร้างสรรค์คนทีวี ที่ทำให้ผมได้มีโอกาสแชร์เรื่องราวดีๆ ส่วนครั้งหน้าเราจะไปที่ไหน ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ